สวัสดีครับ ผม Nopporn Meunnu นะครับ ก็ปัจจุบันทำงานที่บริษัท Learning Resources นะครับ ตำแหน่ง มันเอ่อ E-Learning and Multimedia Supervisor นะครับ ซึ่งบริษัทของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวกับ E-Learning แล้วก็พวก Training นะครับ ทีนี้เนี่ยหัวข้อของวันนี้เนี่ยจะได้รู้กันว่า E-Learning เนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วก็ประโยชน์มันเป็นยังไงบ้าง รวมถึงเทคนิควิธีการผลิตตัวบทเรียนหรือว่าตัวสื่อการเรียนการสอนนะครับ เพื่อนำไปใช้ในตัว E-Learning จริง ๆ นะครับ โอเคครับ มาดูตัวความหมาย e-learning กันก่อนนะครับ มีคนบัญญัติความหมาย e-learning เนี่ยไว้หลายรูปแบบมากนะครับ แต่รวมๆเนี่ยก็คือเป็นการเรียนผ่านเครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ต นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่เฉพาะตัวคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ จะมีพวกของอพวกที่เป็น device ต่างๆ เช่น พวกมือถือ iPod iPhone นะครับพวกนี้ก็ใช้เรียน e-learning ได้หมดเลยนะครับ จะเห็นว่าสื่อที่จะเข้ามาช่วยในการเรียนในการสอนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ต่างจากเมื่อก่อน บางคนก็พยายามนิยามว่า E เนี่ยมาจากคำว่าอะไรนะครับแต่ E จริงๆเนี่ยคืออิเล็กทรอนิกส์ มันจำเป็นต้องอยู่ในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า จริงๆมันก็ไม่นะครับ ในการเรียนผ่าน เรียกว่า ทางไกลเนี่ยนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็น e-learning ตัวหนึ่งเหมือนกัน แต่มันต่างกันตรงที่วิธีการจัดการกับผู้เรียนนะครับว่า คุณเรียนไปแล้วเนี่ยได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ สอบผ่านไม่ผ่านมีความเข้าใจกับตัวบทเรียนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ต่างกันที่ตัวระบบการจัดการนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยนะครับ e-learning เนี่ยควรจะคุ้นหูหรือชินหูตรงลักษณะการเรียนการสอนผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตซะมากกว่านะครับ โดยใช้คอมพิวเตอร์เป็นหลัก นะครับ โดยลักษณะส่วนใหญ่นะครับ e-learning เนี่ยจะมีองค์ประกอบสำคัญสำคัญดังนี้นะครับ ก็มีตัวของ แอล เอ็ม เอส หรือว่าตัว Learning Management System นะครับ เป็นตัวจัดการการเรียนการสอนนะครับ เพื่อได้ประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างเช่นการติดตามผู้เรียน การเข้าไปทำแบบทดสอบ นะครับ รวมถึงบางฟังก์ชันเนี่ยอาจจะมีเรื่องของกล้องเว็บแคมเข้ามาช่วย เพื่อให้ เป็นการระบุตนชัดเจนว่า นักเรียนคนนี้เข้ามาเรียนจริงๆนะครับในระบบ e-learning ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะจัดการไม่ได้นะครับ อันที่สองครับคือตัวบทเรียนออนไลน์ บางที่เขาเรียก e-courseware บ้าง e-content บ้างนะครับโดยโดยรวมเนี่ยจะใช้ชื่อว่าตัว courseware เลย นะครับ แล้วก็ตัวระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ หรือเป็นอินเทอร์เน็ตก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ลักษณะขององค์กรนะครับ ที่จะนำไปใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวของคอมพิวเตอร์เองนะครับ ตัวเป็น พี ซี นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็คือตัวบุคลากรที่เกี่ยวข้องในระบบ e-learning ต่างๆนะครับ ตั้งแต่ผู้เรียนนะครับ ผู้ดูแลระบบ ถือว่าเป็นบุคลากรเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเป็นองค์ประกอบสำคัญสำคัญนะครับ ทีนี้ประโยชน์ครับ ประโยชน์ของ e-learning เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเรามองในในระดับที่เป็นองค์กรเนี่ยนะครับ แน่นอนที่สุดครับเรื่องของการลดต้นทุนด้านสถานที่และก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการฝึกอบรม เปรียบเทียบง่ายๆครับถ้าเกิดเรามีธนาคารหน่วยงานธนาคารแล้วกันนะครับ ต้องให้พนักงานเนี่ยทั่วประเทศเข้ามาฝึกอบรมในในส่วนกลางของ ของธนาคารเนี่ยซึ่งต้องใช้ค่าใช้จ่ายเรื่องของการเดินทางของพนักงานนะครับ เรื่องของเวลาในการเดินทาง และก็เรื่องของสถานที่พัก อันนี้ถือว่าเป็นต้นทุนหมดเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยนำระบบ e-learning มาใช้งานปุ๊บเนี่ยนะครับทุกคนสามารถเข้าเรียนได้ โดย ไม่จำกัดสถานที่และก็เวลานะครับ จะลดต้นทุนได้ได้เยอะค่อนข้างเยอะนะครับถ้ามองในรูปขององค์กร อีกอย่างนึงครับก็เป็นการรองรับจำนวนการฝึกอบรมของพนักงานองค์กรได้จำนวนมากพร้อมๆกันนะครับ โดยไม่จำเป็นว่า คุณต้องเรียนทีละสิบคนยี่สิบคนไม่จำเป็นนะครับถ้าเป็น e-learning ปุ๊บเนี่ยคุณแค่มี username password ก็สามารถเข้าไปนั่งเรียนได้เลยนะครับตอนไหนก็ได้ขอให้มีระบบอินเทอร์เน็ตเข้าถึงนะครับถือว่าโอเคใช้งานได้ สามารถประชาสัมพันธ์เนื้อหาครับและก็ตัวข่าวสารต่างๆเนี่ยให้กับผู้เรียนเนี่ยได้เร็วขึ้น โดยไม่ต้องผ่านพวกที่เป็น paper นะครับเป็นการเรียกว่าเป็น paperless นะครับคือเป็นการลดอะไรก็ได้ครับที่มันเป็นลักษณะของกระดาษลงไปนะครับใช้วิธีการผ่านเว็บหมดเลยทุกอย่างผ่านเว็บนะครับทีนี้มามองมุมมองของผู้เรียนครับ อย่างแรกครับก็คือเรียนซ้ำและก็เรียนทบทวนได้ทุกเวลาเลย นะครับถ้าเรามองมองเปรียบเทียบกับตัว training จริงๆเนี่ยการฝึกอบรมจริงๆเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณต้องเข้ามาฝึกอบรมหลายๆครั้ง นะครับแต่ e-learning ไม่จำเป็นครับแค่มีระบบอินเทอร์เน็ตมีคอมพิวเตอร์ที่บ้านก็คุณเข้าเรียนได้เลย นะครับ ผู้เรียนทบทวนบทเรียนได้ได้ง่ายนะครับเหมือนที่บอกเหมือนข้อหนึ่งครับก็คือเรียนได้ทุกที่และก็ทบทวนได้ตลอดเวลานะครับ เป็นเป็น social network อีกตัวหนึ่งเหมือนกันก็คือเป็นการเชื่อมโยงแหล่งความรู้นะครับให้กับผู้เรียน เช่น คุณอาจจะมาอีก เรียกว่าเป็นกลุ่ม ผู้เรียนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งต้องมาเรียนร่วมกันเนี่ย